คู่มืออธิษฐานอดอาหาร สี่สิบ วันเพื่อประเทศไทย โดยเครือข่ายอธิษฐานอวยพรประเทศไทย ร่วมกับกปท.และกปภ.เคลื่อนไปสู่ฤดูกาลใหม่ สี่สิบ วันอธิษฐานแห่งชาติ New Season Podcast วันที่ เก้า พฤศจิกายน คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสอง ในหัวข้อ ยืนหยัดอย่างผู้ชนะ ข้อพระคัมภีร์สำหรับการท่องจำ อยู่ในวิวรณ์บทที่สอง ข้อที่ สิบเอ็ด คนที่ชนะจะไม่ได้รับอันตรายจากความตายครั้งที่สองเลย อ่านพระคัมภีร์ด้วยกัน ในวิวรณ์บทที่สองและบทที่สาม ถ้อยคำถึงคริสตจักรที่เมืองเอเฟซัส จงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจักรที่เมืองเอเฟซัสว่า พระองค์ผู้ทรงถือดาวทั้งเจ็ดไว้ในพระหัตถ์ขวา และทรงดำเนินอยู่ท่ามกลางคันประทีปทองคำทั้งเจ็ดนั้นตรัสดังนี้ว่า เรารู้จักความประพฤติของเจ้า รู้เรื่องการตรากตรำและความทรหดอดทนของเจ้า และรู้ว่าเจ้าไม่ยอมทนต่อพวกคนชั่ว เจ้าทดสอบพวกที่อ้างตัวว่าเป็นอัครทูตแต่ไม่ได้เป็น และเจ้าก็พบว่าพวกเขาโกหก เรารู้ว่าพวกเจ้ามีความทรหดอดทน และยอมทนเพราะนามของเรา และไม่ได้อ่อนระอา แต่เรามีข้อที่จะต่อว่าเจ้าบ้าง คือว่าเจ้าละทิ้งความรักครั้งแรกของเจ้า เพราะฉะนั้นจงระลึกถึงสภาพเดิมที่เจ้าตกลงมาแล้วนั้น จงกลับใจใหม่ และทำตามที่ประพฤติในตอนแรก มิฉะนั้นเราจะมาหาเจ้า และจะย้ายคันประทีปของเจ้าออกจากที่ของมัน นอกจากว่าเจ้าจะกลับใจใหม่ แต่ว่าเจ้ายังมีข้อดีอยู่ คือว่าเจ้าเกลียดชังความประพฤติของพวกนิโคลาสที่เราเองก็เกลียดชัง ใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรทั้งหลาย คนที่ชนะเราจะให้เขากินผลจากต้นไม้ที่ให้ชีวิตที่อยู่ในเมืองบรมสุขเกษมของพระเจ้า ถ้อยคำถึงคริสตจักรเมืองสเมอร์นา จงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจักรที่เมืองสเมอร์นาว่า พระองค์ผู้ทรงเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลาย ผู้ซึ่งสิ้นพระชนม์แล้ว และกลับมีชีวิตอีก ตรัสดังนี้ว่า เรารู้เรื่องความยากลำบากและยากจนของเจ้า แต่ว่าเจ้าก็มั่งมี และรู้เรื่องการกล่าวร้ายของพวกที่อ้างตัวว่าเป็นยิวและไม่ได้เป็น แต่เป็นธรรมศาลาของซาตาน อย่ากลัวการทนทุกข์ที่เจ้าจะได้รับนั้น นี่แน่ มารจะขังพวกเจ้าบางคนไว้ในคุก เพื่อทดลองพวกเจ้า และเจ้าทั้งหลายจะได้รับความยากลำบากถึงสิบวัน แต่เจ้าจงซื่อสัตย์จวบจนวันตาย และเราจะมอบมงกุฎแห่งชีวิตให้แก่เจ้า ใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรทั้งหลาย คนที่ชนะจะไม่ได้รับอันตรายจากความตายครั้งที่สองเลย ถ้อยคำถึงคริสตจักรเมืองเปอร์กามัม จงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจักรที่เมืองเปอร์กามัมว่า พระองค์ผู้ทรงถือดาบสองคมที่คมกริบตรัสดังนี้ว่า เรารู้จักที่อยู่ของเจ้าที่ซึ่งเป็นบัลลังก์ของซาตาน ถึงกระนั้นเจ้าก็ยึดมั่นในนามของเรา และไม่ปฏิเสธความเชื่อในเรา แม้ในเวลาที่อันทิพาสพยานผู้ซื่อสัตย์ของเราต้องถูกฆ่าท่ามกลางพวกเจ้า ในที่ซึ่งซาตานอยู่นั้น แต่เรามีข้อที่จะต่อว่าเจ้าสองสามข้อ คือเจ้ามีบางคนที่ยึดถือคำสอนของบาลาอัมอยู่ที่นั่น ผู้ซึ่งสอนบาลากให้วางสิ่งสะดุดต่อหน้าพวกอิสราเอล คือให้พวกเขากินอาหารที่บูชารูปเคารพและล่วงประเวณี เช่นเดียวกันเจ้าก็มีคนที่ยึดถือคำสอนของพวกนิโคลาสด้วย เพราะฉะนั้นจงกลับใจใหม่ มิฉะนั้นเราจะมาหาเจ้าโดยเร็ว และจะต่อสู้กับพวกเขาด้วยดาบในปากของเรา ใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรทั้งหลาย เราจะให้มานาที่ซ่อนอยู่แก่คนที่ชนะ และจะให้หินขาวแก่เขาด้วย และบนหินนั้นจะมีชื่อใหม่จารึกไว้ ซึ่งไม่มีใครรู้เลย นอกจากผู้ที่ได้รับ ถ้อยคำถึงคริสตจักรเมืองทิยาทิรา จงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจักรที่เมืองทิยาทิราว่า พระองค์ผู้เป็นพระบุตรของพระเจ้า ผู้ทรงมีพระเนตรเหมือนอย่างเปลวไฟ และทรงมีพระบาทเหมือนทองสำริดได้ตรัสดังนี้ว่า เรารู้จักความประพฤติของเจ้า รู้เรื่องความรัก ความเชื่อ การปรนนิบัติ และความทรหดอดทนของเจ้า และรู้ว่าความประพฤติในตอนปลายนั้นดีกว่าตอนต้น แต่เรามีข้อที่จะต่อว่าเจ้าบ้าง คือเจ้าทนฟังเยเซเบล ผู้หญิงที่อ้างตัวเป็นผู้เผยพระวจนะ นางสอนและล่อลวงบรรดาผู้รับใช้ของเรา ให้ล่วงประเวณีและกินอาหารที่บูชารูปเคารพ เราให้โอกาสนางเพื่อจะได้กลับใจใหม่ แต่นางก็ไม่ประสงค์จะกลับใจจากการล่วงประเวณี นี่แน่ เราจะโยนนางไว้บนเตียงคนไข้ และโยนพวกที่ล่วงประเวณีกับนางไว้ในความยากลำบากยิ่งใหญ่ นอกจากว่าพวกเขาจะกลับใจจากการประพฤติชั่วของนาง เราจะประหารลูกๆของนางให้ตาย แล้วคริสตจักรทั้งหมดจะได้รู้ว่าเราเป็นผู้ตรวจสอบความคิดและจิตใจ และเราจะให้กับเจ้าทั้งหลายแต่ละคนตามความประพฤติของพวกเจ้า สำหรับพวกเจ้าที่เหลืออยู่ในเมืองทิยาทิราที่ไม่ถือคำสอนนี้และไม่รู้จักสิ่งที่เขาเรียกว่าความล้ำลึกของซาตาน เราขอบอกว่าเราจะไม่มอบภาระอื่นแก่พวกเจ้า ถึงอย่างไรก็ดีจงยึดมั่นสิ่งที่มีอยู่จนกว่าเราจะมา และคนที่ชนะและปฏิบัติงานของเราจนถึงที่สุด เราจะประทานสิทธิอำนาจเหนือบรรดาประชาชาติกับเขา และเขาจะปกครองดูแลคนทั้งหลายด้วยคทาเหล็ก เหมือนอย่างหม้อกระเบื้องที่ถูกตีแตกเป็นเสี่ยงๆ เหมือนอย่างที่เราได้รับอำนาจจากพระบิดาของเราแล้ว และเราจะมอบดาวประจำรุ่งให้กับเขาด้วย ใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรทั้งหลาย และในวิวรณ์บทที่สามถ้อยคำถึงคริสตจักรเมืองซาดิส จงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจักรที่เมืองซาดิสว่า พระองค์ผู้ทรงมีพระวิญญาณทั้งเจ็ดของพระเจ้า และทรงมีดาวเจ็ดดวงนั้นตรัสดังนี้ว่า เรารู้จักความประพฤติของเจ้า คือเจ้าได้ชื่อว่ามีชีวิตอยู่ แต่ว่าเจ้าตายแล้ว เจ้าจงตื่นขึ้นและจงเสริมกำลังให้กับส่วนที่เหลืออยู่ ซึ่งจวนจะตายแล้วนั้น เพราะว่าเราไม่พบความประพฤติที่ครบบริบูรณ์ของเจ้า เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า เหตุฉะนั้นเจ้าจงระลึกว่าเจ้าได้รับและได้ยินอะไร จงถือรักษาและจงกลับใจใหม่ เพราะถ้าเจ้าไม่ตื่นขึ้น เราจะมาเหมือนอย่างขโมย และเจ้าจะไม่รู้ว่าเราจะมาหาเจ้าชั่วโมงไหน แต่เจ้าก็ยังมีสองสามคนในเมืองซาดิสที่ไม่ได้ทำให้เสื้อผ้าของตนเป็นมลทิน และพวกเขาจะดำเนินไปกับเราในชุดสีขาว เพราะว่าเขาเป็นคนที่คู่ควร เช่นเดียวกัน คนที่ชนะก็จะสวมเสื้อสีขาว และเราจะไม่ลบชื่อของเขาออกจากหนังสือแห่งชีวิต เราจะรับรองชื่อของเขาเฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเรา และต่อหน้าบรรดาทูตสวรรค์ของพระองค์ ใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรทั้งหลาย ถ้อยคำถึงคริสตจักรเมืองฟิลาเดลเฟีย จงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจักรที่เมืองฟิลาเดลเฟียว่า พระองค์ผู้บริสุทธิ์ ผู้ทรงสัตย์จริง ผู้ทรงมีลูกกุญแจของดาวิด ผู้ทรงเปิดแล้วจะไม่มีใครปิดได้ ผู้ทรงปิดแล้วจะไม่มีใครเปิดได้นั้น ตรัสดังนี้ว่า เรารู้จักความประพฤติของเจ้า นี่แน่ เราจัดวางประตูที่เปิดไว้ตรงหน้าพวกเจ้า ประตูนี้ไม่มีใครสามารถปิดได้ เรารู้ว่าเจ้ามีกำลังเพียงเล็กน้อย แต่กระนั้นเจ้าก็ถือรักษาคำของเรา และไม่ได้ปฏิเสธนามของเรา นี่แน่ เราจะเป็นเหตุให้พวกธรรมศาลาของซาตานที่กล่าวอ้างว่าพวกเขาเป็นยิวและไม่ได้เป็น แต่กลับโกหกนั้น เราจะทำให้พวกเขามากราบลงแทบเท้าของเจ้า และให้เขารู้ว่าเรารักเจ้า เพราะว่าเจ้าถือรักษาคำของเรา คือมีความทรหดอดทน เราจะเฝ้ารักษาเจ้าให้พ้นจากช่วงเวลาแห่งการทดลอง ซึ่งจะมาถึงคนทั่วทั้งโลก เพื่อจะทดลองคนทั้งหลายที่อยู่ในโลก เราจะมาโดยเร็ว จงยึดมั่นในสิ่งที่เจ้ามี เพื่อจะไม่ให้ใครชิงเอามงกุฎของเจ้าไปได้ คนที่ชนะเราจะตั้งให้เขาเป็นเสาหลักอยู่ในพระวิหารของพระเจ้าของเรา และเขาจะไม่ออกไปจากพระวิหารอีกเลย และบนตัวเขาเราจะจารึกพระนามพระเจ้าของเรา และชื่อเมืองของพระเจ้าของเรา คือนครเยรูซาเล็มใหม่ที่ลงมาจากสวรรค์จากพระเจ้าของเรา และเราจะจารึกนามใหม่ของเราด้วย ใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรทั้งหลาย ถ้อยคำถึงคริสตจักรเมืองลาวดีเซีย จงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจักรที่เมืองลาวดีเซียว่า พระองค์ผู้เป็นพระอาเมน ทรงเป็นพยานที่ซื่อสัตย์และสัตย์จริง และทรงเป็นต้นกำเนิดของสิ่งสารพัดที่พระเจ้าทรงสร้างนั้น ตรัสดังนี้ว่า เรารู้จักความประพฤติของเจ้า คือว่าเจ้าไม่เย็นและไม่ร้อน เราอยากให้เจ้าเย็นหรือร้อน เพราะว่าเจ้าเป็นแต่อุ่นๆ ไม่ร้อนและไม่เย็น เราจะคายเจ้าออกจากปากของเรา เพราะเจ้าพูดว่าข้าเป็นเศรษฐีและข้าร่ำรวยแล้ว ข้าไม่ต้องการสิ่งใดเลย เจ้าไม่รู้ว่าเจ้าเป็นคนน่าสมเพช น่าสังเวช เจ้ายากจน ตาบอด และเปลือยกาย เราแนะนำเจ้าให้ซื้อทองคำที่หลอมด้วยไฟจากเรา เพื่อเจ้าจะได้มั่งมี และให้ซื้อเสื้อผ้าสีขาว เพื่อจะได้สวมให้พ้นจากความอับอายที่ต้องเปลือยกาย และซื้อยาหยอดตาของเจ้า เพื่อเจ้าจะได้เห็น เรารักใคร เราก็ตักเตือนและตีสอนเขา เพราะฉะนั้นจงมีความกระตือรือร้นและกลับใจใหม่ นี่แน่ เรายืนเคาะอยู่ที่ประตู ถ้าใครได้ยินเสียงของเราและเปิดประตู เราจะเข้าไปหาเขา และจะรับประทานอาหารร่วมกับเขา และเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา คนที่ชนะเราจะให้เขานั่งกับเราบนพระที่นั่งของเรา เหมือนอย่างที่เรามีชัยชนะแล้ว และได้นั่งกับพระบิดาของเราบนพระที่นั่งของพระองค์ ใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณได้ตรัสกับคริสตจักรทั้งหลาย เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงมาปรากฏแก่อัครทูตยอห์นในพระธรรมวิวรณ์ในบทที่สอง พระองค์ทรงกำชับให้ท่านเขียนจดหมายถึงคริสตจักรเมืองทิยาทิรา ซึ่งเป็นตัวอย่างของคริสตจักรแบบที่สี่ในยุคสุดท้าย คริสตจักรทิยาทิราเป็นคริสตจักรที่ต้องเผชิญหน้ากับคำสอนที่เบี่ยงเบน เนื่องจากมีผู้นำคริสตจักรนำหลักการของเยเซเบลมาผสมผสานกับวัฒนธรรมในคริสตจักร เขาอนุโลมกับการล่วงประเวณี อนุโลมให้เข้าไปมีส่วนในพิธีกรรมของรูปเคารพ ร่วมกินอาหารที่บูชาแก่รูปเคารพ มียุคหนึ่งที่คนซึ่งเรียกตนเองว่าเป็นผู้ติดตามพระคริสต์ พวกเขาเข้าไปประนีประนอมกับความเชื่อต่างๆ ในวัฒนธรรมของคนที่ไม่เชื่อ ยอมทำรูปเคารพเพื่อสักการะ พยายามรวมหลายๆความเชื่อให้เป็นความเชื่อเดียวกัน แต่พระเจ้าตรัสว่าความสว่างจะมีส่วนอะไรกับความมืด ในยุคสุดท้ายนี้คริสตจักรจะต้องพบกับเรื่องแบบนี้มากขึ้น พระเยซูคริสต์ส่งสารไปยังคริสตจักรทั้งเจ็ดให้ยึดมั่นในหลักข้อเชื่อแห่งความจริง จนกว่าพระองค์จะเสด็จมา คนที่ชนะจะได้อะไร ข่าวสารถึงคริสตจักรเมืองเอเฟซัส คนที่ชนะเราจะให้เขากินผลจากต้นไม้แห่งชีวิตที่อยู่ในเมืองบรมสุขเกษมของพระเจ้า อ้างอิงในวิวรณ์บทที่สองข้อที่เจ็ด แก่คริสตจักรสเมอร์นา คนที่ชนะจะไม่ได้รับอันตรายจากความตายครั้งที่สองเลย อ้างอิงในวิวรณ์บทที่สองข้อที่สิบเอ็ด แก่คริสตจักรเมืองเปอร์กามัม เราจะให้มานาที่ซ่อนอยู่แก่คนที่ชนะ อ้างอิงในวิวรณ์บทที่สองข้อที่เจ็ด แก่คริสตจักรเมืองทิยาทิรา คนที่ชนะและปฏิบัติงานของเราจนถึงที่สุด เราจะประทานสิทธิอำนาจเหนือบรรดาประชาชาติกับเขา อ้างอิงในวิวรณ์บทที่สองข้อที่ยี่สิบหก แก่คริสตจักรที่เมืองซาดิส คนที่ชนะจะสวมเสื้อขาว และเราจะไม่ลบชื่อของเขาออกจากหนังสือแห่งชีวิต เราจะรับรองชื่อของเขาเฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเรา และต่อหน้าบรรดาทูตสวรรค์ของพระองค์ อ้างอิงในวิวรณ์บทที่สามข้อที่ห้า แก่คริสตจักรฟิลาเดลเฟีย คนที่ชนะเราจะตั้งให้เขาเป็นเสาหลักอยู่ในพระวิหารของพระเจ้าของเรา อ้างอิงในวิวรณ์บทที่สามข้อที่สิบสอง แก่คริสตจักรที่เมืองลาวดิเซีย คนที่ชนะเราจะให้เขานั่งกับเราบนพระที่นั่งของเรา เหมือนอย่างที่เรามีชัยชนะแล้ว และได้นั่งกับพระบิดาของเราบนพระที่นั่งของพระองค์ อ้างอิงในวิวรณ์บทที่สามข้อที่ยี่สิบเอ็ด การเป็นคริสเตียนที่สมบูรณ์นั้นอยู่ตรงนี้ เราจะต้องเป็นผู้ชนะและทำงานของพระเจ้าให้ดีที่สุด โดยเพ่งมองไปที่พระเยซูคริสต์ผู้ทรงชนะโลกแล้ว ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้า ขอโปรดให้เราเห็นหนทางแห่งชัยชนะในองค์พระเยซูคริสต์ ขอให้คริสตจักรทั่วประเทศไทย ประกาศข่าวประเสริฐแห่งความรอดไปจากที่นี่ จนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก อย่าดูถูกว่าความสามารถของเราเล็กน้อย แต่ให้เราเพ่งมองไปที่พระสัญญาแห่งชัยชนะของพระเยซูคริสต์ และการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ทรงประทานฤทธานุภาพยิ่งใหญ่นี้แก่เรา เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านตลอดการรับฟังทั้ง สี่สิบ วันนี้ด้วยกันนะครับ เชื่อว่าจะเป็นพระพรและการเติบโตและการไปสู่ฤดูกาลใหม่ของเราด้วยกัน และวันนี้เรามีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับ ร่วมเฉลิมฉลอง ห้าสิบ ปี งาน congress9 โดยความร่วมมือของกรรมการคริสตจักรโปรเตสแตนต์แห่งประเทศไทย หรือกปท.ในวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สอ องพันยี่สิบสาม ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดเชียงใหม่ ในงาน congress เก้า จะมีการประชุมเพื่อการประกาศพระกิตติคุณแห่งองค์พระเยซูคริสต์และการรวมพลังครั้งใหญ่ของศิษยาภิบาล ผู้นำคริสตจักร มิชชันนารี และผู้มีใจประกาศ บุกเบิกคริสตจักร ผู้นำอนุชน และนักศึกษาพระคริสตธรรม ร่วมเฉลิมฉลอง ห้าสิบ ปี การจับมือกันของคริสเตียนทั่วประเทศ ในการนำความรักของพระเจ้าสู่คนไทย พร้อมรับการฟื้นใจ คำหนุนใจ การนมัสการ และสัมมนาพิเศษต่างๆ มากมาย ติดตามรายละเอียดและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Congress เก้า ด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งร่วมกัน และขอพระเจ้าอวยพระพร เชื่อว่าจะเป็นการฟื้นฟู และนำไปสู่ฤดูกาลใหม่ของเราทุกคนร่วมกัน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่าน สวัสดีครับ